นักเลงน่ะ เฮีย สายนักเลงนะกูเดินไปเยอะแล้ว ถ้ามึงรู้ว่าหลังกูสักอะไรเนี่ยมึงจะไม่พูดคำนี้กับกูหรอก
Nice.
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ พอไหมเขียวโดนซ้ำเขาแล้วนั่นไงบอกแล้วไอ้แดงเขากินนิ่มๆเลย <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอกไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ <laughs> อ้าวเฮ้ย ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวนะ ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
กูเห็นแล้ว
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว นั่นไง บอกแล้วไอ้แดงเขากินนิ่มๆเลย
เกมไม่ใช่เกย์นะ
ชื่อปืนที่เราชอบอะ
เกย์
ชื่อห้องแบบว่าเกย์เฮียกูด้วย
เกย์
เออ
โอ้ย เวลาสีตกใจ
ทำไมล่ะกูวิ่งเหมือนแต่ตัวแหลกมากเลยวะ
เออ
เริ่มแหลกกว่าเดิมว่ะเวลากูวิ่งอะ
โอ้ยแหละ
เน็ตกากว่ะ ขอโทษ
อะ
ตีนตีน
บอกได้ไหม
เออยิง ยิงเดินยิงยิงแม่งแหลกว่ะเกมแหลกมากยิงยิงแล้วเดิน แหลก เฮ้ย โอ้
โอ้ย
กูแม่งเฮ้ยเกมแหลก
เหี้ย
ขอบคุณนะ
เราไป เราแล้ว
โอ้ยดูวุ่นวายนะ
โอ้ยกูติดเหี้ย
กูเอาอย่างน้อยกูก็เอาไอ้นี่เอาโทรมา
ยา โอ้ยกูโดดไปเลย วงมาไอ้สัสเย่วงมาฝั่งกู
<laughs> โอ้เจริญเลย
พอไหมเขียวโดนซ้ำเขาแล้ว นั่นไง บอกแล้วไอ้แดงเขากินนิ่มๆเลย
กูคิดว่าจะ โอ้ยกูคิดว่าจะทันเลย เรายังกูตั้งไอวอลดีกว่า
<laughs> เอา
คุย
คิดวิเคราะห์แยกแยะ
มันจะออกไปทีเขา
โอ้ยกูพูดไปอย่างนั้นแหละ
ไอ้ตีแล้วคิดวิเคราะห์แยกแยะก็พอไม่ใช่
เออกูพูดไปอย่างนั้นแหละ
กูบอกไปจะอ่อนเรื่อง ทำไมทีมันต้องไป
กูไม่ถูกใจสิ่งนี้
อย่างน้อยกูอยากได้ตีมาอยู่ทีมกู
เฮ้ยแต่ตัวกูแหลกนะรอบเนี้ย
เหี้ยไปเลย เฮ้ยอะไรจากบน ไอ้เหี้ยตีกูเกลียดมัน
ดีมาก บักเข้มตี
กูเห็นนะ
หลังเออแจ็คสวย
ไว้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 
อยู่ในนั้นน่ะ แถวนั้นน่ะตีน
อีสิไอ้
ไอ้แจ็ค
ไอ้
แตกแล้วแจ็คเอามือไปหล่อยอย่างเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยทะลุ
เอา กลายเป็นเหลือกูคนเดียวแล้วชิบหาย
แค่เลยว่ะกูเห็นนะตีกำลังวิ่งเข้าวงอ่ะ
ไอ้เหี้ยเหลือแต่กูคนเดียวกูก็จะไปบวกกับเขาด้วยนะ
ก็มึงอะมัวแต่สไนปล่อยให้กูอยู่ด้านในเนี่ย
ไอ้ตีมันต้องบวกไม่ออโทแม่งเลยค่ะได้เหลือ
ปล่อยแม่ง
มา7 บาท
ได้ป่ะ
หัวใจบาท
โปรเจ็บบา
หัวใจ สีมีรอยช้ำเสีย
ทำ
มึงต้องเอา airdrop นะเยี่ยบอส
ไม่ได้ไอ้เจ๊บ้า ของอยู่นี่ อะไรมา
ว้าย
ไปเลย
เดี๋ยวกูขังตัวเองแล้วกัน
ไอ้สันแล้วกูล่ะ
เอาแล้วมึงก็ไปดิทางออกอยู่นู่นน่ะ
ออกดิ โอ้ย ปิดไอ้เจ๊
ใจเย็น
พ่อมึงตายแล้วเหลือแต่กูแล้วมึงจะออกไปทำเหี้ยอะไร
ใจเย็นใจเย็น
เจอ
1-3ใครได้จะ
เชื่อหน่อยจ้า
แต่กูต้อง ว่ามึงกูออก พ่อมึงอ่ะเหี้ยแม่ง เข้าเลย
Hey, bro. What? Oh my God!
ใช่
มาอยู่หลังกู น้ำไข่วะ
เอา
อะไรแบบนี้ กินละ แม่งแล้วมึงจะไปตายแล้วเหี้ยอะไร
ของอยู่นี่ของอยู่นี่ ของอยู่นี่ ยอดยาหยี
อะไร
เปล่า
เลยวันนี้ไม่บอกนะ
ไม่เลยใช้แล้ว
ยอดยาหี
ฮะ
พายุ
ไอ้เหี้ยตอนนี้เราต้องกูดีทำตัวแบบนี้
แอ๊ก กู ว่าแบบนี้แหละถึงจะได้ airdrop ยิง
เข้ามา
โอ้ยรอดหรือ โอ้ย กูว่าวงกลมไอ้เหี้ยนี่ก็ยิงอย่างเดียวเลยสัส
แล้วไม่ได้ใช้เลยค่ะ
ตัง400กว่า พ่อมึงตาย
400เป็น 40
ขอนี่นะ มีแต่40ไม่มี400เลือกออกมาเอา400
เอา400ของที่ตีขึ้นไปยอดเยี่ยม
ก่อนเอาแค่นี้กูไม่ให้
ฟังเราหาที่แรกไม่ได้อะไม่เคยใช้อะไร
มึงเข้าบ้านกู พอ กูว่ามีวิธีเดียว
ตอนไปดิ
โอ๊ย ตายให้กูดิ โอ๊ย
กูอยู่ในไอ้วอเบาๆไอ้สัตว์กูอยู่ในไอ้วอ ไอ้วอตัวเอง
เนี่ย
กูเฝ้าดูไอ้วอ
เนี่ยละ ว้ายเหี้ยกูจะได้ airdrop เลสไหมเนี่ย
อ๋อละคุย
ฟังคราวหน้าเล่นไหม
แม่มึงเนี่ย
อ้าวเหรอโอเค
200พอนะ พอแม่มึงอ่ะ ตัด200พอ
บางแรงนายองเย่
ไปเอาซอง X ไหมเก็บมาให้
200พอออกไปจากบ้านกูก็พอ
ซอง X เก็บมาให้
เดี๋ยวมา200พอ
ของอยู่นี่ ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
แล้วของมือแต่มึงออกจากบ้านกูไปไอ้เหี้ย
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
เหี้ยมันให้เราบ่เลย
ให้จริงเหรอ
มันก็ติดเคอร์เลส200อยู่แล้วนี่
ว้ายไอ้เหี้ยจี
กูไม่ได้ยิง
กูยิงครับอย่าเออ
<laughs> โอ้โคตรรั่วเลย โคตรรั่วเลยอ่ะไอ้เหี้ย โคตรรั่วเลยอ่ะไอ้เหี้ย <laughs> กูซุ่มอยู่ <laughs> ซุ่มตั้งนานแล้ว
กูรู้ว่าตีมาด้านหลังคือไม่ มันติดออโต้กูเลยวิ่งไปฝั่งนู้นแล้วยิง
ออโทเป็นตัวละครที่ดีมาก ผมชอบ เล่นแล้วโคตรเกรียน
ตัวเหี้ยนะ
สายลุมก็ต้องมาดิครับ
ถามพ่อมึง
โคตรเกรียนเลยตัวออโทเนี่ย
ตาย
กูเดินขึ้นมาตั้งแต่บันไดแล้วกูเห็นเคอร์กับไอ้แจ็ค พอยิงกันอยู่มันไม่สังเกตเหรอ
กูรู้กูเห็นตีกูคิดว่าบอสจะไปจัดการ
กูก็นึกว่าเหมือนกันนะเหมือนกันนึกว่าไอ้บอยเห็น
เคอเลตแม่งก็ยิงกูอีกฝั่งนึงอ่ะกูจะไปได้ไง
กูก็ยิง
มึงก็ตั้งไอวอลแล้วไม่ใช่เหรอ
มันตั้งไอวอลรัวๆได้ไอ้เหี้ย
เป็นโหมดทั่วไปกว้างกว่านี้กูว่าง่าย เออตายห่าไปเลยนะ อย่า
โอ้ยกูจะยิงมึงไม่ได้แล้วเพราะเกมแหลกเนี่ย ตายแล้วหนึ่ง
แค่นั้นแหละ
จะต้องรอดูวงบีบนะ
คอยได้ดีบอกไม่
วงมันจะบีบหรือเปล่าไม่แน่ใจอะ
เดี๋ยวคอยก็ มึงอย่าลืมคอยาวกูจ่อยบอลเลย
เรื่องของ เอา กูด่าฟังได้
โอเค
คือเขาก็เห็นแล้วเหมือนกันแต่
เรียบร้อยตายใหญ่ ทำไมไม่เดินช้าจังวะสัตว์ เดิน เรียบร้อยตายใหญ่ ช้าจังวะสัตว์ เดินเร็วกว่านี้กูจะได้ขับแม่งอยู่ด้านนอกเนี่ย ไม่เสือกเดินช้าไอ้เหี้ย ทำไม แม่งเดินช้า
มาเราไปเล่นข้างล่าง
ไอ้เรื่องของมึง ไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยบอสมึงก็ไปตายคนแรกเลย ว้ายวิธีเดียวที่จะจบเกมให้เร็วที่สุด
โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่เลย
เนี่ยไอ้เหี้ย
แม่งอยู่นี่
จะ
วิ่งรอโทรก่อนไอ้เหี้ยกลัวโทร
ไม่ตายวะ มึงจะฆ่าเหี้ยกูเดินช้า
กูต้องเปลี่ยนตัว
วิ่งรอโทรก่อนไอ้เหี้ยกลัวโทร
ไม่ตายวะ มึงจะฆ่าเหี้ย ช้าเลยดิ
ไอ้บอสฆ่ากูแล้วหนึ่งเรียบร้อย
My God, who the hell cares?
กูเดินช้า
กูต้องเปลี่ยนตัวแล้วอ่ะ
รอบต่อไปกูจะแบนเอาดูอย่างนี้ คือตัวนี้ไหม
เราขอเปลี่ยนตัวก่อน
ไอ้เหี้ยแม่งเดินโคตรช้า
ไอ้ วาย
เต่างอยไอ้สัส
เออเพราะ
กูต้องเอาตัววิ่งเลยมาแล้ว
เออตัวเนี้ยน่าจะดี โอ้ยเปลี่ยนไม่ได้
โอ้ยทีมกูเนี่ย กูต้องเอาตัวเหี้ยอะไร